สบายดี
โดย สบายดี
น้องชื่อว่าจังใด
ชื่อมอน
น้องมอน
โดย
อายุจักปีแล้ว
อายุ 20 ปี
20 ปีแล้วอ่ะ
โดย
คือยังเด็กน้อยอยู่เนาะ
เด็กน้อยเนาะ
เออ 20 ปีแล้ว น้องมอนยังเรียนหนังสือบ่
จบแล้ว
จบแล้ว จบชั้นใด
จบ ม.7
ม.7 เหรอ
โดย
บ่ได้ไปเรียนต่อบ่
บ่
แล้วเฮ็ดเวียกอีหยังอยู่คุมื้อนี้
บ่ได้เฮ็ดเวียกหยัง หางานอยู่ไทยอยู่ ยังบ่ทันมีงาน
อยากไปหางานอยู่ไทย คันมีผู้บ่าวคนไทยมัก สิมักอยู่บ่
มัก
มักบ่
โดย
แล้วอยู่ลาวนี่บ่มีผู้บ่าวอ่ะ
มี
มีเป็นแฟนกันแล้วอ่ะ
โดย
คบหากันอยู่
โดย
ยังบ่ได้แต่งบ่
ยัง
ยัง อีกโดนบ่
ยังโดนอยู่
โดนอยู่ เอาแล้วถ้ามีคนไทยมามักเด้ซะ
<laughs>
เฮ็ดจังได๋
ก็มักคืน
มักคืนเลยบ่ แล้วผู้บ่าวเด้ซะ
เออ เอาเก็บไว้อยู่นำบ้าน
โอ้ย เก็บไว้อยู่นำบ้าน กำลังเฮ็ดหยังนี่นะ
กำลังสิส่วยข้าว
กำลังสิส่วยข้าว ใส่ๆ เปิดฝาให้เบิ่งแหน่ มันสุกแล้วบ่
สุกแล้ว
โอ้ สุกแล้วเนาะ เอา สั่น ไปเบิ่งเพิ่นส่วยข้าวจักหน่อยพี่น้อง น้องมอนนะครับ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เฮือน กำลังสิเอาข้าวไปส่วย
หน้าเด็กน้อยเนาะ
20 ปีแล้วเด้
20 ปีแล้วแต่หน้ายัง
เออ เพิ่น 20 ปีแล้วเด้ อันบ้านเฮานี่ชื่อว่าบ้านหยังน้องมอน
ปึ๊บ เอาย่างตามบ่าวปีเตอร์
บ้านโพนขาม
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 โอ้ เจ้าเห็นอยู่บ่นี่
เจ้าเห็นหุ่งอยู่บ่ เห็นว่าซั่น กำลังส่วยข้าวเด้อพี่น้องเด้อ น้องมอนอยู่เมืองไทยเนาะ ขอให้ประสบความสำเร็จเด้อ
โดย
ขอให้ได้งานที่อยากได้ แล้วก็ขอให้ได้เงินกลับมาบ้านหลายๆ เด้อ
โดย
อย่าฟ้าวแต่งเด้องาน
โดย
อย่าฟ้าวเอาผัวปะ <laughs> หยอกกันซื่อๆ เด้อพี่น้องเด้อ เอา ขอบใจน้องมอนหลายๆ เด้อ
โดย
นี่ส่วยข้าว โอ้ ข้าวกำลังพอดีกินเลย เอา ผู้ใดมัก ผู้ใดชื่นชอบนะครับ เห็นน้องมอนน่าฮัก คอมเมนต์มาให้กำลังใจน้องมอน แล้วก็ลุงปีเตอร์นำเด้อครับเด้อ รวมถึงอ้ายเก้านำ
อ้ายเก้านำ ครับ ครับผม
พอ ส่ำนี้ละ บัดละจะออกมาถ่ายภาพนิ่งให้เด้อ
เปิด
จอกยังมาไหม
ป๊อก โอ้ มีเสียงพร้อม
หิว
หิว
เราไม่ได้กินข้าว ใช่ไหม เรากินตอน 10 โมง 9 โมง
เขากินหยัง
ข้าวผัด
อ๋อ ข้าว ไข่ไข่เจียว
ไข่เจียว
ไข่ทอด ปิ้งกินข้าวเช้าบ่เนี่ยบ่าว
แม่นแหละ
โอ้ ไก่เนาะ หมักเองเลยบ่นี่
บ่ได้หมัก หมักแต่รสดี บ่แม่นสิไก่
โอ้
รส ใส่กระเทียมน้ำตาล
โอ้ เบิ่งว่าสีงามขนาดเลย เมื่อกี้นี้ว่าผิดเด้อ บ่แม่นไก่ เป็ด <laughs> เป็นเป็ด โอ้ กลิ่นหอมขนาด